ในช่วงเพื่อนร่วมเที่ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปยังประเทศจีนนะครับก็คือมณฑลยูนนานแล้วก็เมืองหลวงก็คือคุนหมิงพูดถึงยูนนานเนี่ยถือว่าเป็นมณฑลที่อยู่ภาคใต้ของจีนที่อยู่ใกล้ชิดกับประเทศไทยตอนเหนือมากที่สุดต้องเรียกได้ว่าเป็นเกตเวย์หรือว่าประตูทางผ่านนะครับของ ประเทศทั้งหลายที่อยู่ทางใต้เนี่ยของจีนเนี่ยเพื่อจะเข้าสู่เมืองจีน ดังนั้นด้วยสภาพภูมิประเทศแล้วก็ระยะทางที่ไม่ห่างไกลจากบ้านเรามากนักเนี่ยดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างในยูนนานเนี่ยคล้ายคลึงกับภาคเหนือของไทยไม่ว่าจะเป็น วิถีชีวิตของชาวเขาเผ่าต่างๆแล้วก็อาหารการกินผมมายูนนานครั้งนี้นะครับที่คุนหมิงเนี่ยผมไปตามหาขนมจีนนะครับเพราะว่าเรียกว่าขนมจีนและหลายท่านต้องเรียกว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเมืองจีนแน่เดี๋ยวจะไปชมกันครับว่าขนมจีนในเมืองจีนกับขนมจีนในเมืองไทยเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ พูดถึงเรื่องอาหารการกินที่ประเทศไทยของเรานะครับบางทีเราก็ไปตั้งชื่อเป็นชื่อประเทศนั้นประเทศนี้นะครับจนกระทั่งเราไปเข้าใจว่าประเทศนั้นเป็นคนทำนะฮะหลายๆครั้งที่เราไปแล้วก็ไปตามหาไม่เจอนะครับ ผมนึกขึ้นได้เช่นลอดช่องสิงคโปร์นะครับไปสิงคโปร์เนี่ยไม่มีให้ขายนะฮะไม่ไม่มีให้ทานนะฮะ อะไรอะครับมีข้าวผัดอเมริกันนะครับไปอเมริกาแล้วไปเที่ยวสั่งเนี่ยไม่มีทางเจอแน่นอน ขนมโตเกียวนะครับเมื่อไปโตเกียวก็หาไม่มีและอีกหลายอย่างนะครับแต่วันนี้ผมมาที่ยูนนานแล้วก็ ได้ยินนะครับว่าเขามีอาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงมากนะครับเขาจะเรียกกันว่ากู้เฉียวหมี่เซียน นะครับแปลว่าขนมจีนข้ามสะพานพอได้ยินขนมจีนปุ๊บเนี่ยผมสนใจแล้วฮะอยากจะมาลองดูนะครับว่าขนมจีนที่เมืองจีนเนี่ยมันใช่ต้นตำรับที่เมืองไทยเรารับประทานและเราเรียกว่าเป็นขนมของจีนหรือเปล่านะฮะ เขาจะมีเครื่องเคียงมาเยอะมากนะครับจะมีพวกไข่ พวกนี้ฮะของพวกนี้ต้องไปใส่ก่อนนะครับ ของดิบๆเนี่ยฮะใส่เข้าไปก่อนเพื่อที่จะ ลวกกับน้ำให้มันสุกนะฮะ ในประเทศจีนเนี่ยหมี่เซียนนี่คือเส้นขนมขาวๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเกิดที่ยูนนานเนี่ยเขาจะเรียกขนมจีนข้ามสะพานนะครับเพราะว่า ตำนานเขาเคยเล่ากันว่า สามีสอบจอหงวนนะครับต้องการที่สงบสงบไปนั่งอ่านหนังสือในเกาะนะฮะ ภรรยาก็ <coughs> คิดค้นสูตรนะครับทำน้ำซุปเนี่ยฮะ ต้มกับไก่นะครับแล้วก็เอาเส้นหมี่เซียนเนี่ยไปลวกพอทานทุกวันนะครับมันเกิดความ อุ่นนะครับเพราะว่าอาหารอย่างอื่นเนี่ยกว่าจะข้ามสะพานไปส่งเนี่ยมันเย็นละ พอทานจนกระทั่งมีกำลังวังชานะครับก็สอบจองหวนได้สมัยก่อนสอบติดจองหวนนี่ถือว่ามีอนาคตดี <coughs> นะเขาก็เลยมาถามเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะสอบผ่านนะครับเขาก็เลยเรียกกันว่าขนมจีนข้ามสะพานอันนี้แหละทำให้เขาสอบจองหวนได้ก็เลยเรียกว่ากู้เฉียนหมี่เซียนครับ เขาให้ใส่ทุกอย่างนะครับลงไปในนี้ให้หมดเลย อันนี้คือชุดใหญ่ที่สุดแล้วฮะ อันนี้ใส่ลงอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปนะฮะ เอาละ
เอาจานมาให้หนู
อันนี้ฟองเต้าหู้นะฮะ มีผัก อืม เอาละ จะได้ลองทานกันนะฮะ แล้วก็ แล้วก็นอนนอนที่สุดนะฮะต้องใส่เส้นขนมจีนนะฮะ ชามมันใหญ่มาก ก็เรียกว่าเป็นอาหารประเภทจำพวกเส้นด้วยกัน เส้นของขนมจีนในเมืองจีนกับเส้นของขนมจีนในเมืองไทยเรียกว่าไม่ต่างกันเลย แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับท่านผู้ชมที่ทั้งจีนและไทยที่เราขนมจีนเนี่ยไม่ใช่อาหารประจำถิ่นของทั้งคู่เลย ขนมจีนที่แท้จริงเนี่ยมาจากคำว่าขนมจีนซึ่งเป็นภาษามอญครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องอาหารเนี่ยเรียกว่า ความหลากหลายหรือว่าความใกล้เคียงกันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่เรื่องที่น่าสนใจที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือ เรื่องจับเอาเรื่องราวนะครับของอาหารเนี่ยมาผูกเป็นเรื่องเป็นราว เพื่อจะให้คนต่างชาติแวะเข้ามาแล้วก็ดึงดูดเข้ามาลองชิมอาหารถิ่นของเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดครับ